พรีเมียร์ลีกนัดที่ 33 นะคะลิเวอร์พูลจะออกไปเยือนฟูแล่มที่คาเวนคอตเทจนะคะ คืนนี้เตะกัน 4 ทุ่มครึ่งมาดูสถานการณ์ตารางคะแนนตอนนี้นะคะอาร์เซนอลขึ้นไปเป็นจ่าฝูงก่อนแล้วนะคะ หลังจากที่เกมเมื่อคืนก็บุกไปชนะวูฟ2ประตูต่อ 0 ซึ่งตอนนี้นะคะอาร์เซนอลมี 74 แต้มห่างจากอันดับ 2 อย่างแมนซิตี้เนี่ย 1 แต้ม แล้วก็ห่างจากลิเวอร์พูล 3 แต้มค่ะ หากลิเวอร์พูลชนะนะคะก็จะคะแนนเท่ากับอาร์เซนอลแต่ว่าประตูได้เสียนั้น โอ้โห เขาทำห่างไปแล้วถึง 10 ประตูนะคะ
ขอขอบคุณ New Suzuki XL7 Hybrid Empower Your Journey ลุยไปอีกขั้นกับขุมกำลังไฮบริดพร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ที่ยกระดับความคุ้มค่าและท้าทาย ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 779,000 บาท พร้อมให้ขับฟรีอีก 90 วัน
เกมนี้ยังต้องมาลุ้นอีกว่าจะชนะได้หรือเปล่านะคะลิเวอร์พูลเนี่ย เวลาเจอฟูแล่มนี่มันยากเย็นเหลือเกินค่ะ มาดูความพร้อมนะคะลิเวอร์พูลก็นอกจากแบดลีย์ก็ไม่มีใครที่ได้รับอาการบาดเจ็บเพิ่มนะคะ หลายๆคนที่เจ็บเนี่ยหายกลับมาแล้ว แต่ในเรื่องของความฟิตเนี่ยอาจจะยังฟิตไม่เต็มถังอย่างเทรนต์อย่างโมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลับมาคือจะต้องลงเล่นเลย ไม่มีเวลาให้ได้พักได้ผ่อนนะคะ ทางด้านของฟูแล่มไม่มีใครได้รับอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมนะคะ สามารถใช้ชุดที่ไปเจอกับเวสต์แฮมเมื่อสัปดาห์ก่อนได้เลยสำหรับรายชื่อที่คาดว่าจะลงสนามฝั่งของลิเวอร์พูลนะคะ ใช้อาริซงเบเกอร์เฝ้าเสาค่ะ แบ็กซ้ายโรเบอร์สันแบ็กขวาเทนนะคะ คู่เซนเตอร์วันนี้คาดว่าฟานไดจะจับคู่กับควันซ่านะ เพราะว่าโกนาเต้ก็ลงต่อเนื่องมาแล้วนะคะ น่าจะได้พักสามแดนกลางคิดว่าวันนี้น่าจะใช้เอนโดประสานงานกับลูกหลักอย่างกติโจน แล้วก็โซสไลค่ะสามแดนหน้าเป็นดีอาร์โชตาแล้วก็ซาร่า มาดูผลงานที่เจอกันในเกมลีกนะคะลิเวอร์พูลไปเยือนฟูแล่ม2นัดล่าสุดคือเสมอทั้ง 2 นัดเลยนะคะ ยังไม่สามารถบุกไปชนะฟูแล่มได้นะ เกมในแอนฟิลด์ก็สามารถเอาชนะฟูแล่มได้ค่ะ แต่เป็นการชนะแบบเชือดเฉือนมากๆ ชนะ 1-0 ชนะ 4-3 นี้ เอาเป็นว่าลิเวอร์พูลเจอฟูแล่มไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะทุกคน แถมฤดูกาลนี้ได้เจอกันในเกมบอลถ้วยนะคะ ในบ้านลิเวอร์พูลเอาชนะ 2-1 แล้วก็บุกไปเสมอในบ้านฟูแล่มอีกแล้ว แต่ลิเวอร์พูลก็ผ่านมาได้ตลอดนะสำหรับสถานการณ์ตอนนี้ของลิเวอร์พูลไม่เหลือบอลถ้วยอะไรให้ได้ลุ้นแล้วนะคะ เหลือแค่เพียงโฟกัสกับเกมในลีกนี่แหละ ยังไงก็ถือว่ายังมีลุ้นนะคะทุกคนถึงแม้ว่ามันจะยากมากๆก็เถอะ คู่แข่งของเราก็ไม่น่าจะพลาดกันง่ายๆแล้วนะคะ ตอนนี้โฟกัสตัวเองก่อน ยิงให้ได้ก่อนนะคะลิเวอร์พูลตอนนี้ไม่รู้ว่ากองหน้าเราเป็นอะไรกันหมดนะ ฝืดมาหลายนัดแล้วทำประตูไม่ได้เลยนะคะ จะยิงกี่โมง เอาใจช่วยนะคะ ขอให้กลับมาให้ได้ หากทำไม่ได้ก็ต้องยอมรับสภาพนะคะว่าเราทำดีได้แค่นี้จริงๆ เอาเป็นว่าวันนี้ใส่ให้สุดใส่ให้เต็มไปเลยเอา 3 แต้มจากบ้านของฟูแล่มมาให้ได้ วันนี้ขอเอาสกอร์จากทางสื่อที่คาดการณ์มาบอกนะคะ คาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลจะบุกไปเสมอฟูแล่ม 2-2 มันก็น่าจะแบบประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยพักหลังนี่คือ 3 นัดแล้วนะ 3 นัดล่าสุดที่ไปคาเวนคอตเทจเนี่ยก็คือว่าเสมอทั้งหมดเลย ยังไม่สามารถบุกไปเอาชนะฟูแล่มในบ้านได้ ก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะว่าจะทำได้ไหม